สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับช่องชายเกมเมอร์นะครับครับ มีเพื่อนด้วย อย่าเดินหนี ครับ
เราต้องตัดไม้ไว้ก่อน
ตัดไป เราก็เดินเล่นกันต่อ
ตอนนี้กำลังจมไม้ ไป หาที่สร้างบ้าน
เฮ้ย นี่ไง
นี่ หาทำ
สร้างเลย
หาทำเลโล่งๆก่อนที่
นี่คืออะไรวะ นี่คืออะไรเนี่ย
ไหน
อ๋อ ดาบ ดาบไปด้วย
ไม่ได้เล่นไมน์คราฟนานเลย
เออ ไม่เล่นนาน
ไปทุบโต๊ะคราฟทิ้ง
อ่ะ โฟเข้าไปเลย
ไปด้วยกันไป
ไป
หาทำเลเดี๋ยวนะ
ทำอะไร
จมน้ำเนี่ย
เป็นครั้งแรกที่ไม่ได้ ที่ไม่ได้เล่นด้วยโกงไมคราฟเนี่ย
ก็ดีแล้วไม่ต้องโกง
เออ
โกงจนมันเบื่อ
ดีแล้ว
ต้องหาด้วยตัวเอง
ทำอย่างกันเล่น
แม่ตรงนี้ได้ไหมนะ
เออ
ดีไหมตรงนี้
เดี๋ยวหาหมูไปล่าก่อน เราจะเอาเนื้อกันครับ
ดูดู ไปหน่อยไปหน่อย
เดี๋ยวเลือดเราลดขึ้นมา เดี๋ยวเราไม่มีอาหาร
หาที่โล่งๆรับประแทอัน
รับประทานนะครับ
พูดผิดเหมือนกันเลย รับประทานไม่ใช่รับประเทียน เฮ้ย
ติดสปีกกันเลย
ทำทำไอ้นั่นก่อนวางตัวขาไปอ๋อตัวขาอยู่ที่นี่
เออ เราสร้างแคมป์กันเลยไหม
เฮ้ย
สร้างตรงนี้อะไรไหม เดี๋ยวขุดตรงนี้
เอาที่ขุดก่อน มีที่ขุดไหม
ที่ขุดเราก็มีนี่ว่า เฮ้ยไม่มี เดี๋ยวดูก่อนที่ขุด
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้ ไหนอยู่ไหน
อยู่นี่
เอามา เอาไป
ได้ยังวะ
ขุดแล้ว
ได้แล้ว
ขุดเยอะเลย
เฮ้ย เราไม่มีท็อตนะ อ่ะ เดี๋ยวให้ไม้หนึ่งอัน
ท่าท่าแล้วดิ
เฮ้ย ไอ้นี่ บล็อกนี่ก็ทำไม่ได้ อยู่ไหนวะ
เก็บหินเยอะๆเอาครับ
นี่สวิกนี่ว่ะ
ครับดาบเลยนะ
มีแล้วดาบอ่ะ
โอ้เรายังไม่มี
เดี๋ยวให้ เดี๋ยวหาไม้
ไม่ต้องละ เดี๋ยวทำเองเดี๋ยวทำดาบ เฮ้ยเอาเตาก่อนเลย เตาไหม
แล้วแต่
เตาก่อน
มันดูแลมืดๆนะ
ตอนนี้กำลังจมเตาเอาไม้ไปใส่เตาก่อน
เฮ้ย ทำไมทำเร็วแท้วะ เฮ้ย เราก่อนอื่นเราหาท็อตกันก่อนไหม
เขาว่างอย่างวะ
เออสว่างแล้ว เราอย่าเปิดมานะครับเดี๋ยวเปลืองแบตเดี๋ยวอัดมากไม่ได้เดี๋ยวเปลืองแบตเดี๋ยวมองไม่เห็น เออดับ มืดแล้วนี่ว่า
เอ้ยเอาเอา
ทำที่นอนดิ
เอาเอาไม้เอาไม้เนี่ยไม้ข้าวเนี่ยเอาไปใส่เตาดิ เดี๋ยวเราจะพูดหิน
ไม้ข่าวนี้ป่ะ
เออ
ที่มันมีลายลายเนี่ย
เอาโอ้โหแม่งมืดจิ๊บหาย
ไหนวะ อยู่ไหนวะ
ไปตรงนู้น นู้นอยู่เขาอยู่ข้างในอะ
ไหนวะ
เนี่ย
ไหนวะ
นี่
ยังไงวะอยู่ไหนมองไม่เห็นครับ
ส่งมาไหมล่ะ ส่งมาเออเนี่ยส่งข้างหน้าแหละ
อืมส่งแล้ว เออทำไมมันมืดอย่างแท้จริงกระดิ่งแมวครับ
เราต้องเปิด
ตัดตอนเช้าเลย
พิกัด
ดึกต่อแล้วมาครับ เราเข้าแมปได้แล้วครับ
ไม่พิกัด
ผู้เล่นน่ะ มีพิกัดอยู่หลังสุด
อืมแสดงพิกัด เรียบร้อย
อ๋อ
อยู่ไหน
แบบนึง อยู่บน
อยู่พิกัดอะไร
x ลบสาม y หกสิบเจ็ด z สิบเก้า
เอฟลบสาม
ไงโหดเปล่าไอรอนแมนใส่เกราะสีสีฟ้า
เฮ้ยเองอย่าโกงชุดดิมันยังไงไม่รู้อะ
ไม่เอาจะโกงชุด
ลบอะไร
ฮะ
ลบอะไร
เนี่ยอยู่เนี่ย
ไหนวะ
เนี่ย
ไอไอไอห้า
ไป
เอาตัวรอด
ก็ตัวรอดอยู่ เดี๋ยวไปไปหาแคมป์เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปหาแคมป์กันเองนะ
อืมอืม
ไม่ไม่เอาไปด้วยกันนั่นแหละดีแล้วอยู่ด้วยกันอยู่ไหนโฟกอยู่ไหน
ไม่ใส่หมวกดีกว่าใส่ใส่หมวกมันเท่ ใส่หมวกก็ได้วะ
อยู่ไหนโฟกก็อยู่ไหน
ยืนอยู่ที่เดิมอะเองเดินเดินหนีไปไหนไม่รู้
เอื้อ เอื้อตายเรียบร้อยยังไม่ตายยังไม่ตายครับ
เป็นไรตาย
ยังอยู่ครับ
ตายแล้ว
เนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะ กี่พิกระดับเท่าไหร่บินทำไมวะ
เดี๋ยวไปดิ
บิน
ไปหาที่หาที่อยู่กัน เราต้องเสกที่นอนนะเพราะเราทำที่นอนกันไม่เป็น
อยู่ไหนวะเนี่ย ลอยขึ้นมาดิ
อยู่ไหนอะ
ลอยขึ้นมาบนอากาศ
อยู่ไหน
ลอยขึ้นมาอย่าง
โอ้โหเตี้ยแท้
ลอยขึ้นไปสูงเลย ไปไปไหนหาทำเลกว้างๆเนาะ
หาที่อยู่ ไม่เอาท็อตเลย
ฮะ
ไม่นี่โกงท็อตเหรอ
เขาจะค่อยโกง
ไปดิ
ตามมาอย่างนะ อยู่ไหนอะ
ติดสปีดอยู่
ตามมาดิ เฮ้ยตรงขอนไม้เนี่ยน่าอยู่ไหม
อยู่ไหนวะ
ข้างล่างอะเฮ้ยปรับเช้าดิเราจะเช้าอยู่เลยโอ้ยปรับเช้าก่อน
ปรับไม่ได้
เราปรับได้
ต้องเจ้าของแมปเท่านั้น
อืมปรับเยอะ อุ้ย
เอ้า
อุ้ย อุ้ย
ล็อกไว้ดิเที่ยงเลยล็อกไว้
ล็อกปึ๊บ ลง ตรงเนี้ยเห็นปะ เห็นปะเราลงละ
โอ้เออเรียบร้อย
ทำไม ตัวที่สูงอะ
เออดิ เลือดเพิ่มเองดี
นี่ไงตรงนี้ตัดทิ้งเลย
ไม่ต้องไม่ต้องเนี่ยแหละไว้นั่งไว้นั่งดูวิว
นั่งยังไง
เนี่ยนั่งเนี้ยนั่งเนี้ยเนี่ย นั่งอย่างเงี้ยกดตรงเนี้ย
อ๋อนี่เรานั่งอย่างนี้
ครับนี่เดินช้าๆแบบย่องเบาย่องเบา เอื้อ
ไม่ตกด้วยนั่งไม่ตกด้วยเป็นไงเจ๋งว่ะ เตียงไม่ตกอ้าแต่แรมแต่แรมแรม
เฮ้ยเดี๋ยวสร้างที่อยู่เองก็ได้วะ
ตกปลาดีกว่าปะ
ไม่มีปลาให้ตกหรอก
น้อยไปสิไม่มีปลา อย่ามาดูถูกข้านะ
เดี๋ยวเอาขวาน เดี๋ยวเราใช้บล็อกไม้นี่แหละสร้างบ้าน
เบ็ดตกปลาเบ็ดตกปลาที่ได้ปลาที่เร็วที่สุดในโลกเคยเห็นมั้ย ตกอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนี้ไม่มีฟองแล้วเฮ้ย เอาปลาเอาปลาไว้กินนะ
เออเอาเถอะเป็นหน้าที่อาหารหนึ่งคืนหน้าที่โฟกแล้วกัน เดี๋ยวเราสร้างบ้านให้ โอเค
ป่าไม่ตอดเลยวะ มันเที่ยงตลอด แย่ได้ปลาแล้ว เนี่ยปลากินเลยนะ มันต้องเผาใช่ปะ เผาปะ
ไม่ต้องหรอกกินงั้นเดี๋ยวก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยวก็ตาย ตกปลาไว้เยอะๆ
สร้างตรงไหนดีวะ เอาที่แคบพอนะ
อืม ไหนอยู่ไหน
ตอนนี้จน
ปลาไม่แดกเลย
หาไม้ไม่ด้วยหาไม้แล้วโยนมาให้ด้วย
เฮ้ยไม้ห้าว
เราจะไม่โกงครับเราไม่โกงบล็อกกัน แต่เราจะโกงเราจะโกง
เราไม่โกงบล็อกเราต้องโกงอาวุธ
ใช่เราจะโกงอาวุธนะ
และชุด
ใช่ชุดด้วย เอื้อ
โอ้ไม่ได้ป่าใช่อะกวนสมาธิอู้
ไม้หมด
เอ้ยเราไม่ได้อัดคลิปหรอก
อัดอยู่
เหรอ กี่นาทีแล้ว
เก้านาทีแล้ว
ใช้ใช้
อะไร
ช่วยกันตกปลา
หาไม้อยู่
แอบ แอบปลาอยู่ตอนนั้น ดูใช้ดูใช้ดูเราแอบปลา
ไม่ต้องกำลังเครียดอยู่ตอนนี้กำลังเครียดอยู่
เห็นปะ เออดูก็เห็น
ไหน
นางแอบปลา
แอบไม่มิด
ตอนนี้อยู่ไว้อะไรแล้ว
ฮะ
ไว้อะไร
อยู่หลังเนี่ยปะเถอะ
ไว้หกสิบสามป่ะ
ไม่รู้ ขี้เกียจนับ
ตอนนี้เราอยู่ ผมไม่ได้ปลา ปลา
เอื้อ
แม่งโกงอาหารแม่ง เราโกงอาหารแล้วนะ
อะไรวะ
เอ้ยเร็ว ไหนวะอาหาร พืชผลไม้เอ้ยปลูกปลูกไอ้นั่นน่ะ ปลูกฟักทอง ปลูกข้าวดีกว่า เราปลูกข้าวนะชาย
ปลูกไปเถอะ
เราไม่มีที่พูด
เนี่ยคนสร้างบ้านกำลังเครียดอยู่เนี่ย
อืม ไม่มีบล็อกอะสิ
ไปขุดต้นไม้มาเนี่ย
อะไรวะ เสียมหาย เสียมทำข้าวหาย
เฮ้ยโฟก โกงท็อตมาดิ
ฮะ
โกงท็อตมา
ทอดทำไมอะ
โกงท็อต
ทอดทำไมอีกล่ะ เขาอยู่อันไหนวะ ท็อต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 
จะเอากระจกไหม
ท็อตท็อต
จะได้แบบไม่ต้องเปลืองบล็อก
ท็อตท็อต
เอากระจกนะ
ท็อต เอาท็อต
บ้านเรามีกระจก
ท็อต แม่กระจกเอาท็อต ใช่
เฮ้ยกระจกทำมาจากอะไรวะ
บอกเอา ท็อตกระจกทำมาจากทราย
เหรอ
อืม
งานโฟกทำดิ
ทำดิไปขุดทรายมาแล้วก็เผา
เลิกเผายังไงวะ
ก็เผาใส่ใส่ตู้เผาอะ แต่เราต้องไปหาหินก่อนนะ
เอาโกงแม่งกระจก
อยากโกงเยอะไอ้หนอ
โกงแค่กระจก เออ เราเปลี่ยนใจนะครับ บล็อกเราโกงด้วยดีกว่าครับ อีกสิบสองนาทีนะโฟก เราก็จบคลิปกันแล้วนะ
ยังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเลยมันจะจบอีกเลย หาหาตอนไม่เจอครับ
เฮ้ย เราจะจบคลิปกันแล้วนะ สิบสองนาทีแล้วนะ
บอกด้วย
บ้าไปแล้ว
ปลูกข้าวอยู่ตอนเนี้ย เอ๊ะ ข้าวปลูกตรงนี้ได้ด้วยเหรอวะ ปลูกข้าวใต้น้ำเลย
นะ เออ สิบสามนาทีนะครับ
น่าจะได้คลิปเนี่ยอัดได้แค่สิบห้านาที
อ่าใช่ น่าเสียจุยนะ สิบสี่แล้ว
อืมค่ะ
สิบสี่นาทีครึ่งครับ เดี๋ยวเราจะเลิกกัน อ่ะ โฟกเอาทอสมาปักดิ
เร็ว วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ขอจบเพียงเท่านี้
ครับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ อืม กดไลค์ด้วยครับ ขอบคุณครับ